รดให้ ทั่วๆนะคะ เบาๆนะคะ อย่าแรงเดี๋ยวจะช้ำ เนี่ยถ่าย ลงไปในขวดเปล่านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่บ้านค่ะ วันนี้คุณครูภูมิใจนำเสนอการพัฒนาการของ ต้น ผักบุ้งค่ะ ที่คุณครูเพาะเอาไว้ในขวดน้ำนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ยาวมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้9วันค่ะ ได้9วันพอดีเลยนะคะ ยาวมากเลยเห็นไหมคะ ค่ะนี่อยากจะให้เพื่อนๆได้ เห็นแนวทางค่ะ วิธีการสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ เราอยากจะทานผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งจีนนะคะ เราก็ใช้วิธีใช้เพาะเมล็ดกับ ขวดน้ำเนี่ยง่ายดีมากเลยนะคะค่ะ คุณครูก็จะรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็ พอเขาขึ้นได้ 3-4 วันน่ะคุณครูก็เอาเขามาตากแดดค่ะ รดน้ำทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็งามแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมารดน้ำอีกเช่นเคยนะคะ น้ำของคุณครูก็ง่ายๆค่ะ ก็ใช้วิธีรดแบบนี้ค่ะ รดให้ ทั่วๆนะคะ เบาๆนะคะ อย่าแรงเดี๋ยวจะช้ำ เนี่ยค่ะ ครูก็จะรดประมาณนี้ค่ะ ไปนะคะ ก็จะนำเอาไป ไว้ในที่ที่มีแสงแดดค่ะ เนี่ย ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะใบของเขาก็จะได้ เขียวนะคะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปชม อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่คุณครูได้นำเสนอไว้แล้ว
ค่ะวันนี้ก็ครบ 11 วันแล้วนะคะ ที่คุณครูก็จะมาถ่ายน้ำจุลินทรีย์ค่ะ เดี๋ยวขอย้อนฟาร์มนิดนึงนะคะ ก็คือคุณครูทำน้ำจุลินทรีย์ตอนนี้ได้ 11 วันแล้วค่ะ ก็พอทำได้ประมาณ 3 วัน คุณครูก็จะมาเขย่าขวดนะคะเขย่าขวด เขย่าขวดเสร็จแล้วคุณครูก็ทิ้งเอาไว้ที่ได้รับแสงแดดนะคะ ทั่วถึงอีกประมาณ 3 วันนะคะ คุณครูก็มาถ่าย น้ำจุลินทรีย์ถ่าย สลับไปสลับมาค่ะ แล้วพอได้ 9 วัน คุณครูก็มาเขย่าขวดอีกเช่นเคยนะคะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 เดี๋ยวคุณครูก็จะมาถ่ายขวดอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมชมค่ะ นี่คือจุลินทรีย์ที่คุณครูผสมเอาไว้แล้วนะคะจำนวน 7 ขวดค่ะ ผสมเอาไว้วันนี้ก็จะครบ 11 วันค่ะ นี่ค่ะ แล้วถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับคืนสู่ขวดเดิมนะคะ เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำอย่างนี้แหละค่ะ ทุกขวดนะคะ ทุกขวด 7 ขวดเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถ่ายขวดน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 7 ขวดค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะตั้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแสงแดดตรงนี้ดีมากเลยนะคะค่ะจะรอดูผลนะคะว่าอีกเมื่อไหร่ผลงานที่คุณครูทำ2อย่างนี้เราจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะคะ ยามว่างไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราก็หากิจกรรมมาทำนะคะ ให้ได้ประโยชน์เราจะได้ไม่ก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ